สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู ธรรมชาตินะครับ ท่าน พระอาจารย์ก็ได้พามายังถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ เดินจากถ้ำผาจันได้ประมาณ 1 ชั่วโมง
ว่าถือน้ำมันบ่ครับ มาอยู่ เอาขึ้นมาจะพูดจะพูด อะไรยังกดได้ยังไม่ได้เปิด น้ำขวดที่ยังไม่ได้เปิด
ใครมีน้ำขวดเนี่ย
นี่
นี่ได้เอาผมเอามูลวัวมันมาอยากมา เนาะอันนี้ได้
นี่ถ้ำอย่างนะ พระอาจารย์ครับถ้ำอะไรนะครับ
ถ้ำม่วงถ้ำม่วง
ถ้ำม่วงเนาะครับเนาะ มีพระ
เดี๋ยวเราพักผ่อนเสร็จแล้วเรา พระครูเพิ่นพาไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วก็ค่อยลงไปดูถ้ำ มันจะมีทางลงไปอยู่ จะมีทางลงไป
ถ้ำม่วงนะครับ
ถ้ำ ข้างล่างก็จะเป็นถ้ำแบบมืดตึ๊บเลย
มีพระประจำอยู่ป่ะครับ
นี่
อ๋อครับ
ก็มาอยู่
พันดีวะครับครูบา
เมื่อกี้นี่ได้เป็น นั่นบ่ครับได้ตัวดีบ่ครับได้ตัวดีบ่
ได้ ฟันนรกไปได้กันฟันนรก
เพราะว่าครูบาเพิ่นอยู่เพิ่นครับ พรรษาเก๋นะครับคือผมมาได้5-6 มื้อ
มาแม่มัน นอนนักสินอนนี่จะคืนเนาะนอนเข้าถ้ำเลยแหละ
บ่ครับ
ผมสิมาเป็นอยู่ดอกครับ ได้ยินเสียงไก่ป่า
โยมเดี๋ยวมาเปิดระบโยม
ครับล่างล่างครับ
ข้างล่าง
ล่างล่าง
ใครจะทำบุญเนี่ยเดี๋ยวก่อนยกมาถวายอ่ะ ทำบุญคนละ5 บาท10 บาท เอาไว้ให้ครูบาอาจารย์มาซื้อกาแฟ
โอ้ มา
บุญอยู่แต่ยาก
เพราะว่าอยู่นี่บ่มีคนมาทำบุญเด้อยู่ไกลเด้
อ๋อ เดี๋ยวให้คำพันธ์ไปนั้น ให้โยมคำพันธ์ไปดีกว่าครับ
กาแฟกาแฟ
ขึ้นได้ทางเดียว
อ๋อคำพันธ์
แสดงว่า
ก็มา ถ้ำม่วง
เรามีเราก็อธิษฐานเอา
กระป๋อง
เดี๋ยว
<laughs> ก็บิณฑบาตก็ลงไปทุ่งนาครับ ไปกับเพียงสุดท้ายที่เขาไปบิณฑบาตนั่นแหละ ย่าง เออย่างแต่
ไปทุกมื้อบ่ครับ
ก็ไปทุกมื้อแล้วถ้าผมไปก็บ่ได้ฉันเลยเนาะ
อ๋อครับ
ไปทุกวันเลยนะ ไปทุกวันทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ฉันก็คือไม่ไป
อ๋อครับ นี่คือครูบาตองนะครับ แม่ครูบาตองนี่
นอกจากไม่
อาทิตย์ละมื้อ ตักตุนเนี่ย แม่นบ่ครูบา โอ้ ธรรมชาติดีเนาะ
อยู่แบบสมถะอยู่แบบเรียบง่ายนะ
ครับ
ไม่มีอะไรปรุงแต่ง
มีพระประจำหนึ่งองค์นะครับ ท่านก็อยู่ของท่านนะครับ ยังวัยรุ่นอยู่นะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกก็มีแค่โซลาร์เซลล์เนาะใช้โซลาร์เซลล์เล็กๆพอมีแสง มือถือปะ เครื่องทำน้ำอุ่นมือถือปะ นี่ครับ มันเป็น ไฟหลอดไฟแบบโซลาร์เซลล์นะครับ
เติมฟองนะครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เออเดี๋ยวไป
ท่านพระครูขึ้นมานะ
เออ
จับแน่จับแน่ กำลังขึ้นมานะครับ หลังจากพักเหนื่อยแล้วก็
อยู่วะ
ครับผมพี่ครับพี่ครับครับผม
ไปยืนผมข้างในเลย
บ่สิล่ะคือฉันมาเลย
มาตรฐาน ฟ้าดังเอ๊ะเลยผมมา
ไปเลยครับเข้าไปเลยครับ คอมเมนต์ว่าอันนั้นก็ตุ๊บตัวแล้วครับ
ปวดปวดปวด ตามอาสนะเป็นนี่แล้วเนาะ
อันนี้
กรวดน้ำถวายเพิ่นให้ดูเลย ครับน้ำใหม่ยังไม่ได้เปิด
เคยเห็นบ่
แค่แบบนี้ กินครับ
ไม่เห็นแล้วเนาะ ไปอยู่ตะเลิศปะ
อยู่กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์แล้วคนละกุฏิบ่
อยู่ไส
ไปได้
องค์นั้นคนละกุฏิ
เอาก็ทดสอบ
คนละ
องค์ที่มีสักการะสังกะสี
ลงหมดมานำพระครูได้หมดคนคุ้มเลย
อันนี้
แล้วไม่ได้มาใกล้กันบ่
ผักกึ่ง ผักกึ่ง
ผ้าครับ เอาไปให้
บ่ได้อยู่นี่เลย
นับก่อน
นะ
นับ นับ นับก่อนก็ได้ เออ
อยู่วัดนี้ก็คือองค์เดียว
พระลูกศิษย์เพิ่นแล้วนับ ไป เอาไป ยื่นไป บ่ต้องนับ ยื่นไป ยื่นไป
นี่ก็
อ๋อ มันก็ดึกดำบรรพ์
แพรช่วย
พันล้านปีนะ
ค่ากาแฟเนาะ
คนที่อยู่เนี่ยมันไม่
น้ำปานะ น้ำปานะ
น้ำปานะบ่
ยื่นมาทางซ้ายทีเลย
วัดนี้มันสร้างทีหลัง
วางไว้นั่นท่านพระครูหั่นล่ะ ตรงหน้าให้ท่านพระครู เพิ่นจะประเคนท่านพระครู ท่านพระครูถวายต่อ
เอาลองให้โยมเช็คปัจจัย แล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุการด้วยกัน
เอาเสื้อไปได้ ที่บ่เพิ่มปัจจัย เอาเสื้อไปได้ 200
เช็ค เช็ค เช็คยอด
มาให้ลุงเอเช็คให้ ลุงเอ
ตามพี่บอก
กำลังเช็คครับ กำลังทดสอบตรวจสอบ
เอาเลยห้องทำงานก็ได้ กลับไปใช้ เอาไม่ได้เอาย่ามมา ย่ามที่รถ
เดี๋ยวให้ท่านยูทูบเบอร์หรือท่านรองนายก ผมก็ถวายท่านพระครูหมดแล้วครับ ผม ท่านพระครูมีเงินพกเงิน
กาแฟครับ น้ำถ้ำม่วงมีบ่ น้ำที่เป็นส้มๆ บ่ได้ขึ้นมา
น้ำที่ไม่ได้เปิดให้เพิ่นเลยครับ ขวดหนึ่งนะ น้ำเปล่านะ เพิ่นทานน้ำเปล่ากับน้ำอุ่นครับ
ขอเอง
น้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นนะ ใส่แก้วให้เพิ่นโลด บ่เป็นหยังครับ บ่ต้องก็ได้ เอาน้ำอุ่นนะ ใส่แก้ว
เอาให้เพิ่นนะครับ ผมว่าสิเอากระดาษทิชชู่อยู่
อ๋อ เพิ่มกระดาษทิชชู่
ทิชชู่ให้เพิ่นแด่
ผ่าเหลืองๆ นะครับ
อนุญาตเด้อ
ไม่ผ้าเหลืองนะครับ
ไม่ย่าน ไม่ย่าน เพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นเว้าอยู่ ทิชชู่ โอเค ครับ
โอ้ย เราจะเข้าตรงนี้บ่
นี่ลงไปข้างล่างครับ ลงไปข้างล่าง
ครับผม โอปันสิ แก้วที่สองมัน
ไม่เป็นไรหรอก ลงไปมันก็เปื่อยออกไปแล้ว
เอากับเหงื่อมาแล้ว
อยู่โดนแล้วบ่น้อยเนี่ย
ผมเพิ่งมาเอง 2 เดือน
เอาออกไป แล้วคนอยู่ก่อนเลยจ้ะ
ไม่มีใครอยู่ประจำเลย ใครอยากมาอยู่ก็ไป
คนอยากมาก็ไป
อยู่ก็ไป
ไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ
เฮ้ย อะไรจะรู้ตรงนี้ถูกป่ะ เฮ็ดได้จะรู้จักว่าบ่อนนี้อยู่ในนี้
ตรัสรู้ได้บ่หรือยังไง
หมู่เอามาทิ้งไว้
หมู่
เครื่องนี้ไปถึงได้ไหมครับ
หมู่เอามาโผดบ่ ภาษาบ้านเฮาเว้านะ
ผมก็เลยว่า โอ้ เป็นบุญผมแล้ว ผมมาพ้อที่ครับ ผมหามา
โอ้ ถูกใจพร้อม ถูกจริตพร้อม คนสายกาฬสินธุ์ อำเภอสมเด็จเฮานี่ กมลาไสย อำเภอภูพัน อำเภอภูพัน มีคนอยู่ประจำ สิ่งของก็บ่เหี่ยเนาะ
นี่ก็คือวัดถ้ำม่วงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
3 พรรษา